โอเคครับแล้วจะรอจะเช็คไว้เลือกไว้เลยครับเอาคันไหนเลือกไว้เลย ถ้าเลือกไว้
สวัสดีครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวงานกาชาดจังหวัดมุกดาหารครับผม มาเบิ่งพี่น้องของเล่นใหม่แปลกหน้าแปลกตาหลายหลายพี่น้อง นี่กำลังเห็นปีแรกพี่น้องเครื่องเล่นแบบนี้ คนก็เต็มขนาดพี่น้อง บัตรละ60บาทครับโอ้คนกำลังเคยเห็นเนาะพี่น้องก็เล่นกันสนั่นพี่น้อง มื้อนี้มาเที่ยวพี่น้องบ่ได้มาโดนแล้วครับ ก็เลย ถือโอกาสถ่ายคลิปไปฝากพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเพิ่นสิมีหยังแหน่พี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับผม ไปครับผมไปเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง
ดูอะไรม้าหมุนนะ ไปดูอะไร เนี่ยไปดูตรงนี้นี่ รถบัมเด็กก็มีนะไปดูรถบัมเด็กมา ขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ ไหนลองจอดดิจอดเป็นไหม
โอริโอ
โอเคครับถ้าจะรอจะเช็คไว้เลือกไว้เลยครับคันไหนเลือกไว้เลย ถ้าเลือกไว้เลยให้โอกาสจองไว้ก่อน ครับ
ตอนเล็กมากเลย
ต่อไปครับเป็นการมอบรางวัลจักรยานขอเชิญครับขอเชิญท่านเกษตรกรเกษตรจังหวัดนะครับเป็นผู้มอบนะครับเชิญครับเชิญ นะครับจากผู้โชคดี
โอ้โหมีของเล่นเยอะเลยลีโอ
หมายเลข8 เลข8เบอร์8ครับผม เลข8เรียบร้อยแล้วนะ ลุ้นกันต่อครับหมายเลขตัวต่อไปครับ1
โอ้เวทีเป็นไง เวทีคอนเสิร์ตมาแรง ไทย
ไปยืนบ่ ไปยืนบ่สีไทยให้ อารมณ์กลุ่ม
เล่นไปโกแบ็กมาให้พี่รอบหน้า
อันนี้คอนเสิร์ตมีเด้อวันนี้
หมายเลข6นะครับ